สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฝน คือ มาในคลิปวิดีโอนี้ก็คืออยากจะอวดดอกกุหลาบทุกคนนะคะ มันมีอยู่2ดอกถึงต้นจะเล็กแต่มีอยู่2ดอก คุณภาพดอกนี้คับคั่งนะคะ ดอกใหญ่อยากอวดอ่ะ อยากอวดให้ทุกคนได้เห็น มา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 เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง มีอยู่2ดอก ต้นไม่ค่อยสวย ต้นไม่สวยมาก แต่ขอบอกว่า ดอกสวยมากเดี๋ยวนะคะทุกคนมันเป็นหนาม ดูดีสวยเนาะ ดอกใหญ่มาก มี2ดอก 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 ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่มาก เห็นไหมคะ สวย ขออวดนะคะ คลิปนี้ขออวด ขอมาในคลิปสั้นๆ และขออวดเขาหน่อย ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ฝนด้วยนะคะ เดี๋ยวดูขอใช้พุงดุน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  ขอใช้พุงดุนดุนเดี๋ยวนะทุกคน ไม่อยากให้เห็นดอก เดี๋ยวมันก็จะหักใช่ไหม ต้นไม่ใหญ่ แต่คุณภาพดอกคับจอนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ